นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรค นำคณะขึ้น2เวทีคู่ขนานเพื่อปราศัยใหญ่ที่สนามฟุตบอลบ้านจำปากออำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส เพื่อหาเสียงให้กับนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะผู้สมัครสสนราธิวาสเขต5เบอร์4และเวทีปราศัยที่ลานอเนกประสงค์อบต.ดุซงยออำเภอจะแนะเพื่อหาเสียงให้กับนายกูเฮงยาวอฮัสซันผู้สมัครสสนราธิวาสเขต4เบอร์3โดยทั้งสองเวทีมีประชาชนมาร่วมรับฟังเวทีละประมาณ 6,000 คนท่ามกลางฝนที่ตกลงมาแต่ก็ยังเหนียวแน่นในการฟังนโยบาย ซึ่งประชาชนแสดงความชื่นชมนโยบายของพรรคประชาชาติที่มีความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาที่ดินของประชาชนที่ตกทอดมาชั่วลูกชั่วหลานออกจากป่าที่ทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติ ครูโรงเรียนตาดีกาหรือโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาหรืออุตตาดจะมีเงินเดือนเดือนละ 15,000 บาทและเพิ่มภาษามาลายูเป็นภาษาราชการใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประเทศในกลุ่มมุสลิมเขายังใช้ภาษามาลายูเป็นภาษาราชการ ประการสำคัญจะยุบกฎอัยการศึกและพรกฉุกเฉินโดยใช้พรบสันติภาพแทน โดยทั้งสองเวทีคู่ขนานใช้เวลานานกว่า 7 ชั่วโมง ด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติกล่าวว่า ภาคใต้จะมีปัญหาที่มีคำถามแต่ไม่มีคำตอบว่าเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อไหร่จะจบลง ทางพรรคประชาชาติมีนโยบายมีความมุ่งมั่นจะเป็นพรรคที่แก้ไขปัญหาความไม่สงบให้ยั่งยืนแต่ต้องยอมรับว่าจะต้องมีขบวนการสันติภาพ ซึ่งขบวนการสันติภาพที่ผ่านมาอาจจะเพียงแค่การพูดกันแล้วไม่มีการปฏิบัติ นูอาริซายะเยริรายงาน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้แทนสมาคมองค์กรภาคเอกชนวิสาหกิจชุมชน ร่วมโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดพบสถานประกอบการตามนโยบายอุตสาหกรรมดีอยู่คู่กับชุมชนอย่างยั่งยืน ที่บริษัทเอ็มไทยอินเตอร์เทรด 2001 จำกัดตำบลพลับพลาอำเภอเมืองจันทบุรี โดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดจันทบุรีได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมให้เป็นไปตามกฎหมายและไม่เกิดผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมผู้ประกอบการให้สามารถพัฒนาศักยภาพและโอกาสของตนให้แข่งขันได้ในทุกระดับ สามารถรองรับการแข่งขันทางการค้าและการลงทุนก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ การจัดโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบูรณาการระหว่างหน่วยงานราชการในจังหวัดและประสานความร่วมมือในภาคอุตสาหกรรมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และรับทราบการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคของภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่โดยเข้าพบสถานประกอบการอุตสาหกรรมแปรรูปผลไม้อุตสาหกรรมแปรรูปอาหารและอุตสาหกรรมห้องเย็นจำนวน 9 แห่ง รองรับการกระจายผลผลิตของเกษตรกรชาวสวนผลไม้ และในโอกาสเดียวกันได้รับทราบปัญหาอุปสรรคของการแปรรูปผลไม้ที่ผู้ประกอบการนำเสนอเพื่อจะได้นำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลต่อไปในอนาคต จรัญ บรรยงเสนา รายงาน นายชัยคมสกุลรักรองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสุโขทัยอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่ 3/2566 โดยมีการพิจารณาเรื่องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกรณีการก่อสร้างทางหลวงสายอำเภอสวรรคโลกบ้านปลายรอง จากนั้นในช่วงบ่ายทางคณะได้ลงพื้นที่สอดส่องกิจกรรมการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขารวมประจำศูนย์บริการนักท่องเที่ยวน้ำตกเกลียวของอุทยานแห่งชาติรามคำแหงเพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดประโยชน์กับประชาชนที่บริเวณอุทยานแห่งชาติรามคำแหงตำบลนาเชิงคีรีอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย จากนั้นลงพื้นที่สอดส่องกิจกรรมอำนวยความปลอดภัยและเพิ่มประสิทธิภาพบริเวณจุดตัดทางหลวงชนบทตำบลนาเชิงคีรีอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย กิติพรดวงจันทร์รายงาน นายวิจิตร ภาพลงามนายอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดตราดสาขาอำเภอคลองใหญ่ โดยมีนายชาคิดสันรัตน์ปลัดอำเภอกลุ่มงานความมั่นคงนายสมบูรณ์สิริเวชผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้านนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกอบต.ไม้รูดและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้เข้ารับการอบรมซึ่งเป็นผู้เสพยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดตราดสาขาอำเภอคลองใหญ่จำนวน50คนเข้าร่วมในการอบรม สืบเนื่องมาจากนโยบายของรัฐบาลโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วนซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับความช่วยเหลือผ่านโครงการได้มาจากข้อมูลที่ดำเนินการสำรวจรวบรวมและจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ค้ายาและผู้เสพยาเสพติดในหมู่บ้านและชุมชน ได้ดำเนินการคัดกรองเพื่อผู้เสพติดจะได้รับการช่วยเหลือตามหลักผู้เสพคือผู้ป่วย ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาโดยต่อยอดให้ผู้รับการอบรมได้รับการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อกลับคืนสู่สังคมและมีงานทำ วิเชียร ม่วงศรีรายงาน เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เข้าขยายแนวเขตเสาไฟฟ้าบริเวณริมถนนสายโกรกพระทับทัน ต่อมาได้พบกับวัตถุคล้ายกับลูกระเบิดชนิดขว้างอยู่ในสภาพเก่าอยู่บริเวณริมถนนบริเวณหลังบ้านสวนของชาวบ้าน จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเดินทางมาเก็บกู้ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นวัตถุคล้ายกับลูกระเบิดวางไว้อยู่ข้างทางโดยมีผ้าเทปพันสายไฟพันเป็นรอยใหม่เจ้าหน้าที่จึงทำการเก็บกู้เพื่อนำไปทำลายในที่ปลอดภัยทางนี้คาดว่าน่าจะมีกลุ่มวัยรุ่นนำไปทิ้งไว้โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของชาวบ้าน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะได้สืบสวนติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำเนาทองศรีรายงาน